ข่าวด่วนที่แพร่สะพัดไปทั่วญี่ปุ่นในเวลาอันรวดเร็ว กลายเป็นประเด็นที่ทำให้ทั้งแฟนกีฬา นักวิเคราะห์และสื่อมวลชนต้องหยุดจับตาเมื่อชื่อของ ภูมิรพี นักเรียนไทยคนหนึ่งถูกพูดถึงอย่างหนาหูในฐานะผู้แบกทีมฟุตบอลจนพาทีมทะลุเข้าสู่รอบชิงแชมป์แบบเหนือความคาดหมาย เหตุการณ์นี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ชัยชนะในสนาม แต่คือเรื่องราวที่สั่นสะเทือนความรู้สึกของผู้คนจำนวนมาก โดยเฉพาะเมื่อคำพูดจากชาวต่างชาติ นักพากย์และแฟนบอลญี่ปุ่นถูกนำมาแปลและถ่ายทอดออกมาจนยิ่งเพิ่มดีกรีความช็อกและความตื่นตะลึงให้กับข่าวนี้มากขึ้นไปอีก ทุกอย่างเริ่มต้นจากการแข่งขันฟุตบอลระดับนักเรียนที่ดูเหมือนจะเป็นทัวร์นาเมนต์ธรรมดาในสายตาหลายคน ทีมที่ภูมิรพีลงเล่นไม่ได้ถูกจัดว่าเป็นทีมเต็ง ไม่มีชื่อเสียงโดดเด่น ไม่มีนักเตะซูเปอร์สตาร์ที่สื่อญี่ปุ่นให้ความสนใจเป็นพิเศษ แต่เมื่อเกมเริ่มต้นขึ้นภาพที่ปรากฏในสนามกลับสวนทางกับความคาดหมายทั้งหมด ภูมิรพีนักเรียนไทยร่างไม่ใหญ่แต่เต็มไปด้วยพลังความเร็วและความเข้าใจเกมกลายเป็นหัวใจหลักของทีมเขาวิ่งไม่มีหมดไล่บอลทุกจังหวะเชื่อมเกมจากแดนหลังสู่แดนหน้า และยังเป็นคนสร้างโอกาสสำคัญครั้งแล้วครั้งเล่า จนผู้บรรยายชาวญี่ปุ่นถึงกับเอ่ยชื่อเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในช่วงแรกแฟนบอลญี่ปุ่นจำนวนไม่น้อยอาจยังไม่รู้จักว่าเด็กคนนี้คือใคร มาจากไหนแต่เมื่อเวลาผ่านไปทุกนาทีชื่อ ภูมิรพี เริ่มถูกค้นหาในโลกออนไลน์อย่างรวดเร็ว โซเชียลมีเดียญี่ปุ่นเต็มไปด้วยคลิปไฮไลท์จังหวะการเล่นของเขา ทั้งการเลี้ยงบอลหลบคู่แข่งหลายคน การจ่ายบอลทะลุช่องอย่างแม่นยำ และความนิ่งเกินวัยในจังหวะสำคัญ หลายคนเริ่มตั้งคำถามว่าเด็กไทยคนนี้เติบโตมาจากระบบแบบไหน ทำไมถึงมีความเข้าใจฟุตบอลสูงขนาดนี้ เกมแล้วเกมเล่าที่ผ่านไปภูมิรพีไม่ได้เป็นแค่ผู้เล่นที่โชว์ฟอร์มเด่น แต่เขากลายเป็นผู้นำโดยธรรมชาติ เสียงตะโกนสั่งการในสนามท่าทางกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมและความมุ่งมั่นที่ส่งต่อพลังใจให้ทั้งทีม เป็นสิ่งที่สื่อญี่ปุ่นเริ่มหยิบมาพูดถึงอย่างจริงจัง นักวิเคราะห์บางรายถึงกับกล่าวว่า นี่ไม่ใช่แค่พรสวรรค์แต่คือความเป็นผู้นำที่หาได้ยากในนักเตะอายุน้อย โดยเฉพาะเมื่อนึกถึงว่าเขาเป็นนักเรียนต่างชาติที่ต้องปรับตัวทั้งภาษา วัฒนธรรม และแรงกดดันจากสังคมรอบข้าง เมื่อทีมของภูมิรพีทะลุเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ กระแสข่าวเริ่มแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด สื่อญี่ปุ่นพาดหัวข่าวด้วยถ้อยคำที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้น หลายสำนักใช้คำว่า ช็อก และ สะพรึง เพื่ออธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะไม่มีใครคาดคิดว่าทีมที่ไม่ถูกจับตามองจะเดินทางมาไกลขนาดนี้ และที่สำคัญคือเด็กไทยคนหนึ่งกำลังเป็นศูนย์กลางของทุกอย่าง คำพูดจากแฟนบอลญี่ปุ่นในสนามถูกบันทึกไว้ บางคนพูดด้วยน้ำเสียงทึ่งว่า เขาเหมือนนักเตะอาชีพไม่ใช่นักเรียน ขณะที่อีกคนกล่าวว่า นี่คือเหตุผลที่ฟุตบอลยังคงน่าหลงใหล เพราะมันทำให้เราเห็นปาฏิหาริย์แบบนี้ จุดพีคของเรื่องราวเกิดขึ้นในรอบชิงแชมป์ เกมที่เต็มไปด้วยความกดดันและสายตาจับจ้องจากผู้ชมทั้งประเทศญี่ปุ่น รวมถึงแฟนบอลจากไทยที่เฝ้าติดตามผ่านหน้าจอ ภูมิรพีต้องเผชิญกับคู่แข่งที่แข็งแกร่งกว่า มีระบบทีมที่แน่นอน และมีประสบการณ์ในทัวร์นาเมนต์ระดับนี้มากกว่า แต่สิ่งที่ทุกคนได้เห็นคือความนิ่ง ความกล้า และหัวใจที่ไม่ยอมแพ้เขาเป็นคนเริ่มต้นจังหวะสำคัญหลายครั้ง เป็นคนวิ่งไล่บอลจนได้จุดเปลี่ยนของเกม และแม้ในช่วงที่ทีมตกเป็นรองเขาก็ยังเป็นคนที่ยืนหยัดและส่งสัญญาณให้เพื่อนร่วมทีมสู้ต่อไป หลังจบเกมเสียงปรบมือดังสนั่นสนามไม่ใช่แค่จากแฟนบอลของทีมเขาแต่รวมถึงแฟนบอลญี่ปุ่นจำนวนมากที่ลุกขึ้นยืนเพื่อแสดงความเคารพ นักพากย์ชาวญี่ปุ่นกล่าวประโยคหนึ่งที่ถูกนำมาแปลและแชร์อย่างกว้างขวางว่า วันนี้เราไม่ได้เห็นแค่ผลการแข่งขัน แต่เราได้เห็นหัวใจของฟุตบอล ประโยคนี้กลายเป็นไวรัลทันทีเพราะมันสะท้อนความรู้สึกของผู้ชมจำนวนมากที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเด็กนักเรียนไทยคนหนึ่ง คำพูดจากสื่อต่างชาติหลายสำนักถูกนำมาแปลเป็นภาษาไทยและเผยแพร่อย่างรวดเร็ว บางสำนักกล่าวว่าภูมิรพีคือสัญลักษณ์ของความพยายามและการไม่ยอมจำกัดตัวเองด้วยพรมแดน บางคนชี้ว่าเรื่องราวของเขาควรถูกเล่าให้เด็กและเยาวชนทั่วเอเชียฟัง เพื่อให้เห็นว่าความฝันสามารถเกิดขึ้นได้จริง หากเรากล้าพอที่จะไล่ตามมันนักวิเคราะห์ฟุตบอลจากยุโรปรายหนึ่งถึงกับกล่าวว่า หากเด็กคนนี้ได้รับการพัฒนาอย่างถูกทาง เขาอาจก้าวไปไกลลบว่าที่หลายคนคิด ในประเทศไทยข่าวนี้ถูกนำเสนออย่างคึกคักแฟนบอลไทยรู้สึกภูมิใจและซาบซึ้งใจ หลายคนย้อนกลับไปดูเส้นทางชีวิตของภูมิรพี ตั้งแต่การเริ่มต้นเตะบอลในสนามเล็กๆ การฝึกซ้อมอย่างหนักการตัดสินใจไปเรียนแอร์และเล่นฟุตบอลในต่างแดน และอุปสรรคมากมายที่เขาต้องเผชิญ ทั้งความคิดถึงบ้านอุปสรรคด้านภาษาและการแข่งขันที่เข้มข้นกว่าที่เคยเจอมา เรื่องราวเหล่านี้ยิ่งทำให้ความสำเร็จในวันนี้มีคุณค่าและความหมายมากขึ้น ในโลกออนไลน์คำแปลจากบทสัมภาษณ์ของชาวต่างชาติถูกแชร์ต่ออย่างไม่หยุดยั้ง แฟนบอลญี่ปุ่นคนหนึ่งกล่าวว่า ผมไม่เคยคิดว่าจะเชียร์นักเตะจากทีมอื่นได้ขนาดนี้ แต่เด็กไทยคนนี้ทำให้ผมอยากเห็นเขาประสบความสำเร็จ อีกคนหนึ่งบอกว่า นี่คือเหตุผลที่เราควรเปิดใจให้กับนักเตะจากทุกชาติ เพราะฟุตบอลไม่มีพรมแดน คำพูดเหล่านี้สะท้อนถึงพลังของกีฬาที่สามารถเชื่อมโยงผู้คนจากต่างวัฒนธรรมให้เข้าใจกันมากขึ้น แม้การแข่งขันจะจบลงแต่เรื่องราวของภูมิรพียังไม่จบตามไปด้วย หลายสโมสรเริ่มให้ความสนใจมีรายงานว่าสเขาจากหลายประเทศเริ่มสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับตัวเขา สื่อญี่ปุ่นเองก็ยังคงติดตามความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิด พร้อมตั้งคำถามว่าเส้นทางต่อไปของเด็กไทยคนนี้จะเป็นอย่างไร เขาจะเลือกเดินบนเส้นทางนักฟุตบอลอาชีพในญี่ปุ่น หรือกลับไปสร้างชื่อในประเทศไทย หรืออาจก้าวไปไกลกว่านั้นในเวทีระดับนานาชาติ สำหรับแฟนบอลไทยเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ข่าวด่วนหรือไฮไลท์การแข่งขัน แต่คือเรื่องราวที่เติมเต็มความหวังและความเชื่อมั่น ว่าศักยภาพของเด็กไทยไม่ได้ด้อยไปกว่าใคร หากได้รับโอกาสและการสนับสนุนที่เหมาะสม ภูมิรพีกลายเป็นตัวแทนของความฝันของเยาวชนจำนวนมาก เป็นภาพสะท้อนว่าความพยายามอย่างไม่ย่อท้อสามารถเปลี่ยนชีวิตคนคนหนึ่งได้จริง ท้ายที่สุดข่าวด่วนที่สะพรึงไปทั่วญี่ปุ่นในครั้งนี้ อาจเริ่มต้นจากเกมฟุตบอลหนึ่งนัด แต่ผลกระทบของมันกลับขยายวงกว้างไปไกลกว่านั้น มันสร้างแรงบันดาลใจ สร้างบทสนทนาระหว่างวัฒนธรรม และทำให้ผู้คนหันกลับมามองคุณค่าที่แท้จริงของกีฬาอีกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นชัยชนะหรือความพ่ายแพ้ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือหัวใจความมุ่งมั่นและความกล้าที่จะฝัน ซึ่งภูมิรพีนักเรียนไทยคนนี้ได้พิสูจน์ให้ทั้งญี่ปุ่นและโลกได้เห็นแล้วอย่างชัดเจน